คลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
พลิกโอกาสให้คนตัวเล็ก จุดเปลี่ยนประเทศไทย จากโจทย์ใหญ่สู่อนาคตของเด็ก คนรุ่นใหม่ และ SME สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ คลังเศรษฐกิจ คนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ และในวันนี้อยู่กับดิฉัน อาจารย์ดร.วรมาศ ลิมธีรกุลค่ะ วันนี้นะคะก็จะขอชวนท่านผู้ฟังมาคุยในประเด็นใหญ่ที่สำคัญมากๆอีกประเด็นหนึ่ง เพราะประเทศไทยในวันนี้กำลังยืนอยู่บนจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ วันนี้ค่ะจะขอพาท่านผู้ฟังไปดูกันว่า ประเทศไทยอยู่จุดไหนของดัชนีการพัฒนามนุษย์หรือ Human Development Index และเราจะมาเจาะลึกถึงความท้าทายที่หลายคนอาจมองว่าเป็นวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาที่ฝังรากลึก ตลาดแรงงานที่ยังไม่แน่นอนสำหรับ Gen Z และความเปราะบางของวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME ของไทยค่ะ แต่ในทุกวิกฤตมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอค่ะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบร่วมกันว่าจะเปลี่ยนแปลงวิกฤตเหล่านี้ให้กลายเป็นโอกาสที่จะพาประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าได้อย่างไรค่ะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ดิฉันได้นำมาจากรายงาน 3 ฉบับได้แก่ Human Development Report 2025 A Matter of Choice People and Possibilities in the Age of AI โดย UNDP นะคะ สถานการณ์ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาปี 2567 และทิศทางสำคัญในปี 2568 โดยกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ และรายงานภาวะสังคมไตรมาส 2 2568 โดยสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เรามาคุยกันก่อนนะคะว่า Human Development Index หรือดัชนีการพัฒนามนุษย์ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ และประเทศไทยของเราทำได้ดีแค่ไหนเมื่อเทียบกับกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านในเขตอาเซียนค่ะ ที่สำคัญก็คือประเทศไทยมีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรบ้าง จากนั้นเราจะมาวิเคราะห์สถานการณ์ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ซึ่งส่งผลเชื่อมโยงไปถึงตลาดแรงงานและผู้ประกอบการ สุดท้ายเราจะมาคุยกันว่านโยบายหรือความร่วมมือใดบ้าง ที่จะช่วยลดช่องว่างทางสังคมและเศรษฐกิจที่หยั่งรากลึกอยู่ในสังคมไทยปัจจุบัน ดัชนีการพัฒนามนุษย์ Human Development Index หรือ HDI ถูกพัฒนาขึ้นโดยโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือ UNDP ซึ่งประกอบไปด้วยตัวชี้วัดที่เกี่ยวกับสุขภาวะของมนุษย์ใน 3 มิติได้แก่ มิติที่ 1 การมีอายุที่ยืนยาว วัดจากอายุขัยเฉลี่ยเมื่อแรกเกิด มิติที่ 2 การศึกษา วัดจากจำนวนปีการศึกษาเฉลี่ยของประชากรที่มีอายุ 25 ปี และจำนวนปีการศึกษาคาดการณ์ของเยาวชนที่เริ่มเข้าสู่ระบบการศึกษา และมิติที่ 3 มาตรฐานการดำรงชีพ วัดจากรายได้เฉลี่ยต่อประชากร หรือ Gross National Income per Capita ซึ่งเจ้า HDI นะคะ เป็นมาตรวัดการพัฒนาของมนุษย์ที่ครอบคลุมกว่าการวัดด้วยการเติบโตหรือผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว เพราะ ดัชนีนี้นะคะได้ครอบคลุมถึงผลลัพธ์ด้านสุขภาพและการศึกษา ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตและความก้าวหน้าทางสังคมอีกด้วย ดัชนีการพัฒนามนุษย์ของประเทศไทยในปี 2566 ได้คะแนนอยู่ที่ 0.798 นะคะ ซึ่งเพิ่มขึ้นมา 36.6% จากปี 2533 ปัจจุบันนะคะล่าสุดเนี่ยประเทศไทยอยู่ในลำดับที่ 76 จาก 193 ประเทศ เราถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มประเทศที่มีการพัฒนามนุษย์สูงนะคะ หรือ High Human Development ซึ่งเป็นกลุ่มที่สูงเป็นอันดับ 2 จากการจัดกลุ่มทั้งหมด ประเทศไทยนะคะ เคยขึ้นไปอยู่ในกลุ่มที่มีการพัฒนามนุษย์สูงมาก หรือ Very High Human Development ในปี 2564 นะคะ HDI ของประเทศไทยนะคะ อยู่ในอันดับที่ 4 ของอาเซียน ตามหลังสิงคโปร์ซึ่งอยู่ในอันดับที่ 13 บรูไนอันดับที่ 60 และมาเลเซียอันดับที่ 67 ที่ตามหลังประเทศไทยมานะคะ ก็ได้แก่ประเทศเวียดนามในอันดับที่ 93 อินโดนีเซีย 113 และฟิลิปปินส์ 117 ค่ะ ในช่วง 30 กว่าปีที่ผ่านมานี้นะคะ อายุขัยเฉลี่ยของประชากรไทยเพิ่มขึ้น 7.5 ปี จำนวนปีการศึกษาเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 4.5 ปี และรายได้เฉลี่ยต่อหัวประชากรเพิ่มขึ้น 142.6% ค่ะ ถึงแม้ว่าตัวเลขทางสถิติจะแสดงว่าประเทศไทยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งทางด้านสุขภาพ การศึกษาและรายได้ แต่ตัวเลขดังกล่าวไม่สามารถบ่งชี้ถึงอุปสรรคในการขับเคลื่อน หรือ headwinds นะคะ คุณภาพและความเท่าเทียมกันในด้านผลลัพธ์ทางการศึกษา และการเติบโตอย่างมีส่วนร่วม หรือ inclusive growth ในสังคมไทย ความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษานะคะ เป็นปัญหาระดับโลก แต่รูปแบบและผลกระทบที่ตามมานั้นจะแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ค่ะ โดยงานศึกษาของ Bladen และคณะในปี 2022 พบว่าเด็กที่มาจากครอบครัวที่มีต้นทุนชีวิต หรือฐานะทางเศรษฐกิจและสังคมในระดับล่าง มักจะต้องเผชิญกับช่องว่างของผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ซึ่งวัดจากความแตกต่างของผลการเรียน เช่น คะแนนสอบ อัตราการเรียนตกนะคะ ซึ่งมักจะส่งผลต่อเนื่องข้ามรุ่น และยังเชื่อมโยงไปสู่การเลื่อนชั้นทางสังคม และความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ สำหรับสถานการณ์ของประเทศไทยนะคะพบว่าความแตกต่างเหล่านี้เห็นได้ชัดเป็นพิเศษเมื่อเปรียบเทียบระหว่างพื้นที่กลุ่มรายได้และประเภทของโรงเรียนจากข้อมูลล่าสุดของประเทศไทยโดยกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะคะพบว่ามีนักเรียนกว่า 1.3 ล้านคนซึ่งคิดเป็นประมาณ 15% ของเด็กในวัยเรียนภาคบังคับนะคะถูกจัดอยู่ในกลุ่มยากจนพิเศษ เด็กๆในกลุ่มนี้นะคะมีรายได้ครัวเรือนเฉลี่ยต่อคนต่อวันเพียง 3.7 บาท ซึ่งนักเรียนที่ อยู่ในกลุ่มยากจนพิเศษ ส่วนมากนะคะจะกระจุกตัวอยู่ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในพื้นที่ชนบทและในกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ การกระจุกตัวของความยากจนและความเสียเปรียบทางการศึกษาในบางจังหวัดนะคะเช่นแม่ฮ่องสอนนครพนมและนราธิวาสสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำเชิงโครงสร้างที่ฝังรากลึก พื้นที่เหล่านี้นะคะมีสัดส่วนนักเรียนที่อยู่ในภาวะยากจนสูงสุด และต้องเผชิญกับการเข้าถึงโรงเรียนที่มีคุณภาพครูที่มีคุณวุฒิและทรัพยากรการเรียนรู้ที่จำกัด โดยยกตัวอย่างนะคะอย่างในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนักเรียนเกือบครึ่งหนึ่งมีฐานะอยู่ใต้เส้นความยากจนซึ่งเป็นอัตราที่สูงกว่ากรุงเทพและจังหวัดอื่นๆในภาคกลางหลายเท่าค่ะ ซึ่งความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเหล่านี้นะคะตอกย้ำวงจรความยากจนและจำกัดโอกาสในการเลื่อนชั้นทางสังคม ในงานวิจัยของบลาเดนและคณะนะคะได้อธิบายว่าหากมีเพียงบุตรหลานของผู้มั่งคั่งและประสบความสำเร็จเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาได้ดีที่สุด ความเหลื่อมล้ำก็จะยิ่งฝังรากลึกข้ามรุ่นมากขึ้นเท่านั้น ในประเทศไทยนะคะระดับการศึกษาและรายได้ของผู้ปกครองยังคงเป็นตัวทำนายที่สำคัญต่อความสำเร็จทางการศึกษาและโอกาสในการทำงานของบุตรหลาน โดยในงานวิจัยนะคะพบว่าเมื่อพ่อแม่และเด็กต้องตัดสินใจว่าจะลงทุนกับการศึกษามากน้อยเพียงไรนะคะการตัดสินใจนั้นมักจะเชื่อมโยงโดยตรงกับความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจค่ะ พูดง่ายๆก็คือครอบครัวที่รวยกว่าก็มีแนวโน้มที่จะลงทุนกับการศึกษาของลูกได้มากกว่าซึ่งมันก็จะยิ่งทำให้ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษามันยิ่งกว้างออกไปอีก ภาพนี้นะคะสะท้อนให้เห็นในสังคมไทยได้ชัดมากๆผ่านกลไกหลักๆ3กลไกด้วยกันค่ะ ข้อแรกเลยก็คือช่องว่างด้านทรัพยากรค่ะ ครอบครัวที่ยากจนกว่าก็จะมีกำลังในการจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกี่ยวกับโรงเรียนน้อยกว่าไม่ว่าจะเป็นค่าชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนหรือค่าเดินทางนะคะและบ่อยครั้งที่เด็กๆในครอบครัวเหล่านี้ต้องออกมาช่วยทำงานโดยเฉพาะในภาคการเกษตรหรือแรงงานนอกระบบค่ะ ข้อที่2ก็คือความแตกต่างด้านคุณภาพของโรงเรียนค่ะ เราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าโรงเรียนในเมืองที่ร่ำรวยกว่ามักจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดีกว่ามีครูที่มีประสบการณ์มากกว่าและมีโอกาสในการทำกิจกรรมเสริมทักษะต่างๆที่มากกว่า ในขณะที่โรงเรียนในชนบทมักจะขาดแคลนทรัพยากรเหล่านี้ซึ่งก็นำไปสู่ผลการเรียนที่ต่ำกว่าค่ะ และข้อสุดท้ายคือ อิทธิพลจากเพื่อนและสภาพแวดล้อมค่ะ การที่เด็กคนหนึ่งจะเติบโตและไปโรงเรียนที่ไหน มันส่งผลอย่างมากต่อแรงบันดาลใจ ความสำเร็จ และโอกาสในการเข้าถึงเครือข่ายทางสังคมที่ดีในอนาคตเลยนะคะ ซึ่งกลไกทั้ง3อย่างนี้มันจะทำงานส่งเสริมซึ่งกันและกัน ทำให้วงจรของความได้เปรียบและเสียเปรียบ มันถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ที่ผ่านมานะคะ ภาครัฐเองก็มีความพยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้อย่างต่อเนื่อง ผ่านนโยบายหลายๆอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทุนการศึกษาหรือเงินอุดหนุนแบบมีเงื่อนไขสำหรับนักเรียนยากจน เพื่อให้เด็กๆได้เรียนต่อและไม่หลุดออกจากระบบ การให้อิสระกับโรงเรียนในการบริหารจัดการและปรับหลักสูตรให้เข้ากับบริบทของแต่ละท้องถิ่น หรือการสร้างแรงจูงใจให้คุณครูไปทำงานในพื้นที่ที่ห่างไกล หรือพื้นที่ที่ขาดแคลนค่ะ แม้ว่ามาตรการเหล่านี้นะคะ จะช่วยลดอัตราการลาออกกลางคันและเพิ่มจำนวนเด็กที่มาโรงเรียนได้จริง แต่ความท้าทายใหญ่ๆก็ยังคงมีอยู่ค่ะ ทั้งเรื่องการให้ความช่วยเหลือที่ยังไม่ตรงจุด และยังไม่ครอบคลุมทั่วถึง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ปัจจุบันประเทศไทยของเราก็มีโครงการเงินอุดหนุนนักเรียนยากจนพิเศษแบบมีเงื่อนไขของกสศ.นะคะ แต่ก็ยังมีเด็กๆที่อยู่ใต้เส้นความยากจนอีกกว่า 1.1 ล้านคน ที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือที่ควรจะได้ ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงช่องว่างของข้อมูล และการนำนโยบายไปปฏิบัติจริงค่ะ และที่สำคัญก็คือ การที่เราทำให้เด็กๆเข้าถึงโรงเรียนได้มากขึ้น มันอาจจะยังไม่เพียงพอ ถ้าคุณภาพการเรียนการสอนยังไม่ดีพอที่จะนำไปสู่ผลการเรียนที่ดีขึ้น หรือสร้างโอกาสที่ดีในชีวิตให้กับพวกเขาได้จริงๆ ซึ่งงานวิจัยของ Blanden และคณะในปี 2022 และงานวิจัยของซิงและคณะในปี 2025 ได้บ่งชี้ถึงหัวใจสำคัญ 4 ข้อในการแก้ปัญหา ดังนี้ค่ะ ข้อแรกคือต้องจัดสรรงบประมาณให้โรงเรียนอย่างเพียงพอและเป็นธรรม ไม่ใช่โรงเรียนในเมืองได้เยอะ โรงเรียนชนบทได้น้อย ข้อ 2 คือต้องดึงดูดและรักษาครูเก่งๆ ให้อยู่ในพื้นที่ที่ขาดแคลนให้ได้ ข้อ 3 การศึกษาปฐมวัยหรือช่วงก่อนเข้าป.1 สำคัญมากนะคะ เราจะต้องทำให้แข็งแกร่ง และข้อสุดท้ายคือต้องมีระบบช่วยเหลือเด็กๆในช่วงเปลี่ยนผ่าน ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ตอนที่เขาเลื่อนชั้น หรือตอนที่เรียนจบแล้ว และก้าวเข้าสู่โลกของการทำงาน อย่างประเทศสิงคโปร์นะคะ ก็มีนโยบายที่ชัดเจน และน่าสนใจในการแก้ปัญหาความไม่เท่าเทียมกันทางการศึกษาอยู่หลายนโยบายเลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ การให้งบประมาณโรงเรียนตามความเป็นจริงๆนะคะ หรือว่าโครงการช่วยเหลือทางการเงินของกระทรวงศึกษานะคะ ที่เรียกว่า MOFAS กองทุน Opportunity Fund ที่ให้เงินให้โรงเรียนนะคะ ไปช่วยเหลือนักเรียนโดยตรง การให้อิสระกับโรงเรียนในการบริหารจัดการเอง ผ่านโมเดลที่เรียกว่า Independent Schools และที่สำคัญคือมีระบบช่วยเหลือทางสังคมที่เข้มแข็งมากๆ ซึ่งโครงการเหล่านี้อยู่ภายใต้คณะทำงานใหญ่ที่ชื่อว่า Uplifting Pupils in Life and Inspiring Families Task Force นะคะ หรือ Uplift ที่คอยดูแลนักเรียนจากครอบครัวที่ขาดแคลนโดยเฉพาะ จากระบบการศึกษานะคะ ก็ขอย้ายมาดูกันที่ตลาดแรงงานกันบ้างค่ะ ซึ่งตลาดแรงงานนะคะ เป็นภาพสะท้อนที่ทำให้เราเข้าใจว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานั้น ส่งผลกระทบต่อชีวิตจริงอย่างไร ข้อมูลล่าสุดจากรายงานสภาวะสังคมไตรมาส 2 พุทธศักราช 2568 โดยสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ ชี้ให้เห็นว่าภาพรวมของการจ้างงานหลังช่วงโควิดเริ่มคงที่แล้ว แต่ว่ายังมีความท้าทายที่น่าสนใจอยู่หลายประเด็นเลยค่ะ เรื่องแรกนะคะ คือเรื่องของการเติบโตของการจ้างงานค่ะ แม้ว่าการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะ จะขยายตัวขึ้นบ้างนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มขนส่งและการบริการ แต่การจ้างงานในภาคเกษตรค่ะกลับลดลงเรื่อยๆ เนื่องจากเจอปัญหาทั้งเรื่องของประชากรนะคะ และปัญหาสิ่งแวดล้อมและภัยธรรมชาติ ประเด็นที่2คือเรื่องของการว่างงานค่ะ ปัจจุบันกำลังแรงงานรวมของไทยอยู่ที่ประมาณ 40.5 ล้านคนนะคะ และอัตราการว่างงานของเราก็ต่ำมากๆเลยค่ะ อยู่ที่ประมาณ 0.91% เท่านั้นเองนะคะ ก็มีคนว่างงานอยู่ประมาณ 370,000 คน ซึ่งลดลงจากปีก่อนหน้า แต่ถ้าเรานะคะได้เจาะลึกลงไปในรายละเอียดจะพบว่า ตัวเลขคนว่างงานที่ลดลงเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะเป็นกลุ่มอาชีวะหรือกลุ่มวิชาชีพขั้นสูงค่ะ แต่กลุ่มผู้จบการศึกษาระดับอุดมศึกษาหรือปริญญาตรียังคงเป็นกลุ่มที่มีผู้ว่างงานสูงสุดอย่างต่อเนื่องนะคะ อยู่ที่ 1.99% หรือคิดเป็นจำนวนกว่า 130,000 คน ทั้งนี้นะคะ กลุ่มผู้ว่างงานระยะยาวมีจำนวนเพิ่มขึ้น เกือบ3ใน4ของคนกลุ่มนี้เป็นคนรุ่นใหม่ อายุ 20-29 ปีที่ยังไม่เคยทำงานมาก่อน และยังไม่นับนะคะ ผู้เสมือนว่างงาน หรือคนที่ทำงานน้อยกว่า 10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์อีก 2.1 ล้านคน สิ่งที่น่าสนใจก็คือคนกลุ่มนี้กว่า 60% อยู่ในภาคเกษตรกรรม และ 1 ใน 4 นะคะ เป็นผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป และประเด็นสุดท้ายนะคะ ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ ก็คือเรื่องค่าจ้างค่ะ ปัจจุบันนะคะ ตัวเลขค่าจ้างเฉลี่ยของพนักงานเอกชนอยู่ที่ประมาณ 14,370 บาทต่อเดือน เพิ่มขึ้นร้อยละ 2.4 จากปีที่แล้ว ค่าจ้างแรงงานในระบบนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,712 บาทต่อเดือนนะคะ เพิ่มขึ้นร้อยละ 2.5 จากปีที่แล้ว แต่พอเรากลับมาดูค่าจ้างเฉลี่ยของแรงงานทั้งหมดในประเทศนะคะ ทั้งคนทำงานประจำและอาชีพอิสระ เราพบว่านะคะ ค่าจ้างเฉลี่ยโดยรวมลดลง 1.9% ค่ะ ซึ่งภาพนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยว่ากลุ่มแรงงานนอกระบบหรือคนทำงานอิสระนะคะ มีรายได้ลดลงสวนทางกับกลุ่มคนทำงานประจำอย่างเห็นได้ชัด แล้วเมื่อเจอกับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรของไทยนะคะ ที่กำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างเต็มตัว ในขณะที่อัตราการเกิดก็ลดลงเรื่อยๆ มันก็จะทำให้คนในวัยทำงานเนี่ยมีจำนวนลดน้อยลง และทำให้ทุนมนุษย์ที่มีคุณภาพสูง เป็นสิ่งที่มีค่าและสำคัญมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ทีนี้นะคะจะขออนุญาตมาเจาะลึกกันที่กลุ่มคนรุ่นใหม่หรือที่เราเรียกกันว่า Gen Z หรือ Gen Z นะคะ กลุ่ม Gen Z นะคะก็คือกลุ่มคนที่เกิดในช่วงปีพุทธศักราช 2540 ถึง 2555 โดยประมาณ คนกลุ่มนี้นะคะกำลังเผชิญหน้ากับโลกของการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทั้งจากเทคโนโลยีที่เข้ามา disrupt โลกาภิวัตน์หรือแม้แต่ผลกระทบจากโควิด -19 ที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ ซึ่งรายงานสภาวะสังคมของสภาพัฒน์ฉบับล่าสุดนะคะ ได้สรุปความท้าทายและความต้องการที่สำคัญของ Gen Z ชาวไทยไว้ได้อย่างน่าสนใจมากๆ อยู่ 3 ประเด็นด้วยกันค่ะ ข้อแรกเลยก็คือเรื่องของ work life balance ค่ะ คนรุ่นใหม่ Gen Z นะคะ ให้ความสำคัญกับการทำงานที่ยืดหยุ่นได้และงานที่มีความหมายมากๆค่ะ แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ต้องเผชิญกับความไม่มั่นคงในหน้าที่การงาน และการแข่งขันในตลาดแรงงานที่สูงขึ้น ข้อที่ 2 คือปัญหา skill mismatch ค่ะ หรือทักษะที่ไม่ตรงกับความต้องการของตลาด ตอนนี้นะคะ ตลาดแรงงานเนี่ยมองหาทั้ง hard skill หรือทักษะเชิงเทคนิค และ soft skill อย่างเช่นการสื่อสาร การแก้ปัญหา และการทำงานเป็นทีม แต่ปัญหาก็คือเด็กจบใหม่จำนวนมากยังหางานที่ตรงกับที่เรียนมาได้ยาก ในขณะที่ทางฝั่งนายจ้างเองเนี่ยก็บอกว่ามองหาคนที่พร้อมจะทำงานจริงๆได้ยากเหมือนกัน โดยเฉพาะในสายดิจิทัลและบริการค่ะ แล้วข้อสุดท้ายก็คือความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจค่ะ เราจะเห็นว่าปัญหาหนี้ครัวเรือนที่ยังคงสูง คนรุ่นใหม่นะคะจำนวนมากต้องเจอกับความเปราะบางทางการเงิน มีข้อจำกัดในการเข้าถึงที่อยู่อาศัยในราคาที่เหมาะสม การรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพ และสวัสดิการทางสังคมต่างๆค่ะ และประเด็นทั้งหมดที่ว่ามานี้นะคะ มันจะยิ่งรุนแรงขึ้นไปอีกสำหรับคนรุ่นใหม่ที่มาจากครอบครัวที่ขาดแคลนหรือเสียเปรียบค่ะ เพราะพวกเขามีแนวโน้มที่ต้องออกจากโรงเรียนก่อนกำหนดนะคะ และมีเครือข่ายทางสังคมที่อาจจะไม่แข็งแรงเท่า และต้องเจออุปสรรคมากมายในการเข้าถึงงานดีๆ หรือการเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการค่ะ ทีนี้นะคะก็จะมาถึงประเด็นของ SME กับสังคมไทยค่ะ SME นะคะหรือผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยถือได้ว่าเป็นกระดูกสันหลังของประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะเพราะสัดส่วนกว่า 99% ของธุรกิจทั้งหมดในประเทศนะคะเป็น SME และก็ยังมีการจ้างงานในธุรกิจกลุ่มนี้เนี่ยมากกว่า 70% ด้วยกัน นะคะแต่ปัจจุบัน SME เองกำลังเจอความท้าทายที่หนักหนาขึ้นเรื่อยๆค่ะอยู่3ด้านด้วยกันข้อแรกเลยก็คือการแข่งขันจากการลงทุนของต่างชาตินะคะ ซึ่ง FDI เนี่ยที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มท่องเที่ยวและบริการเนี่ยถึงแม้จะนำเงินทุนและนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาแต่ก็ทำให้การแข่งขันรุนแรงขึ้นมากซึ่งบางครั้งทำให้ผู้ประกอบการ SME ในบ้านเราเสียเปรียบ ข้อที่2ก็คือปัญหาการขาดแคลนแรงงานและช่องว่างทางทักษะค่ะ SME จำนวนมากไม่สามารถที่จะดึงดูดและรักษาพนักงานที่มีฝีมือเอาไว้ได้นะคะและข้อสุดท้ายคือการเข้าถึงแหล่งเงินทุนและเทคโนโลยีค่ะ จะเห็นได้ว่าผลลัพธ์ทางการศึกษาพลวัตของตลาดแรงงานและความอยู่รอดของ SME สามเรื่องนี้เกี่ยวพันกันอย่างแยกไม่ออกและมันก็เป็นหัวใจสำคัญที่จะชี้วัดอนาคตของประเทศไทยเลยค่ะว่าเราจะสามารถเติบโตได้อย่างทั่วถึงและพัฒนาคนของเราได้อย่างยั่งยืนหรือไม่ แล้วเราจะก้าวไปต่อด้วยกันได้อย่างไร สำหรับข้อเสนอแนะเชิงนโยบายเพื่อลดช่องว่างทางการศึกษานะคะก็จะขอเสนอแนะประเด็นที่สำคัญสำคัญด้วยกัน6ข้อค่ะ ประเด็นแรกก็คือควรจะขยายและปรับปรุงการช่วยเหลือให้ตรงจุดมากขึ้นนะคะโดยควรจะต้องมีการพัฒนาระบบข้อมูลเพื่อหาตัวเด็กที่ยากจนและมีความเสี่ยงให้เจอส่งความช่วยเหลือไปให้ถึงเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีเด็กคนไหนตกหล่นไป ข้อ2คือลงทุนกับการศึกษาปฐมวัยและความรู้พื้นฐานให้ความสำคัญกับการศึกษาของเด็กเล็กและทักษะการอ่านออกเขียนได้การคำนวณขั้นพื้นฐานโดยเฉพาะในพื้นที่ขาดแคลนเพราะมีข้อมูลยืนยันชัดเจนค่ะว่าการลงทุนกับเด็กเล็กให้ผลตอบแทนระยะยาวคุ้มค่าที่สุด 3. ยกระดับคุณภาพและกระจายคุณครูให้ทั่วถึงนะคะ 4. ปรับหลักสูตรให้ทันสมัยและเข้ากับท้องถิ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นทักษะดิจิทัลการคิดวิเคราะห์การแก้ไขปัญหานะคะ 5. เสริมสร้างการเปลี่ยนผ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิตช่วยเหลือเด็กนะคะในช่วงรอยต่อระหว่างชั้นเรียนให้ก้าวไปสู่โลกของการทำงานมีการแนะแนวอาชีพการฝึกงานและเปิดโอกาสให้คนที่หลุดจากระบบไปแล้วได้กลับมาเรียนรู้ใหม่ และข้อสุดท้ายนะคะคือการสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนและผู้ปกครองค่ะดึงครอบครัวและชุมชนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนการศึกษาเพื่อทลายกำแพงระหว่างบ้านโรงเรียนและที่ทำงานค่ะ แล้วเราจะสนับสนุน Gen Z และ SME ได้อย่างไรนะคะเพื่อดึงศักยภาพของคนรุ่นใหม่และผู้ประกอบการรายย่อยออกมาให้ได้มากที่สุดเรา ก็น่าจะมาลองทำสิ่งเหล่านี้กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ควบคู่กับการทำงาน เพิ่มโอกาสในการฝึกงาน การเรียนรู้แบบทวิภาคี คือการเรียนผ่านโปรเจกต์จริง เพื่อเชื่อมช่องว่างระหว่างโลกการศึกษากับโลกของการทำงาน สนับสนุนการเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะคะ ทั้งการให้ความรู้ การเป็นพี่เลี้ยง และการสนับสนุนด้านเงินทุนสำหรับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ โดยเฉพาะในกลุ่มธุรกิจดิจิทัลและธุรกิจที่มีแนวโน้มเติบโตสูงนะคะ 3นะคะ แก้ปัญหาทักษะที่ไม่ตรงกับตลาดแรงงาน โดยควรจะต้องมีการปรับหลักสูตรการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานจริงๆ ดึงผู้ประกอบการเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรและประเมินทักษะ 4 ค่ะ สร้างหลักประกันทางสังคมที่ครอบคลุมและทั่วถึงนะคะ มีการสร้างเครือข่ายความปลอดภัยทางสังคมที่เข้มแข็งให้กับคนรุ่นใหม่และแรงงานในกลุ่ม SME ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ การประกันการว่างงาน และการเข้าถึงสินเชื่อในระบบค่ะ 5 นะคะ พัฒนาระบบข้อมูลที่เชื่อมโยงกันนะคะ ส่งเสริมการเปิดเผยข้อมูลหรือ Open Data เพื่อความโปร่งใสค่ะ เพื่อให้ทั้งประชาชน นักวิจัย และคนกำหนดนโยบาย สามารถเข้ามาตรวจสอบและช่วยกันหาทางออกใหม่ๆได้ค่ะ บทสรุปเส้นทางข้างหน้าของประเทศไทยนะคะ ความก้าวหน้าของประเทศไทยบนดัชนีการพัฒนามนุษย์ เป็นภาพสะท้อนของการลงทุนด้านสุขภาพ การศึกษา และการเติบโตทางเศรษฐกิจตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา แต่อย่างที่เราได้คุยกันมาทั้งหมดค่ะ ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษายังคงฝังรากลึก การเปลี่ยนแปลงทางประชากรและโลกของการทำงานก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว กลายเป็นความท้าทายที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับคนรุ่นต่อไป การลดช่องว่างทางการศึกษาทั้งในแง่ของการเข้าถึงและคุณภาพ ไม่ใช่แค่เรื่องของความยุติธรรมเท่านั้น แต่มันเป็นเงื่อนไขสำคัญของการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืน และความสามัคคีในสังคม ความสามารถในการปรับตัวเมื่อเจอกับความไม่แน่นอนในอนาคต ครอบครัวคือหัวใจสำคัญในการสร้างการศึกษาของเด็กๆ ดังนั้นการจะทลายวงจรความเหลื่อมล้ำต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว โรงเรียน ชุมชน และภาครัฐ สำหรับคนรุ่นใหม่ Gen Z และผู้ประกอบการ SME ของไทย อนาคตข้างหน้ามีทั้งโอกาสและความเสี่ยงรออยู่ แต่ด้วยนโยบายที่ถูกต้องที่ตั้งอยู่บนฐานของข้อมูล ความเท่าเทียม และการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ประเทศไทยจะสามารถสร้างความพร้อมให้กับคนรุ่นใหม่และผู้ประกอบการของเราให้เติบโตได้อย่างแข็งแกร่งในศตวรรษที่ 21 ค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ เส้นทางข้างหน้าของประเทศไทยนั้นชัดเจน แม้ว่าจะท้าทายก็ตาม แต่การลงทุนในคน การลดช่องว่างที่มีอยู่ และการสร้างสังคมที่เด็กทุกคนและผู้ประกอบการทุกรายได้รับโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ก็จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของชาติไปอีกหลายชั่วอายุคนเลยค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของรายการคลั่งเศรษฐกิจ คนเศรษฐศาสตร์ก็ได้หมดลงแล้ว ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตาม แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ